นี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ The Sierra Resort เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนะคะ ว้าว นี่นะคะ หนึ่งที่นอนจัดเรียบร้อย แล้วก็จะมีกาแฟมีอะไรด้วย อันนี้ห้องน้ำ นี่ ออกมาข้างนอก โอ้โห เป็นจุดชมวิว สวยมาก มีอ่างกุชชี่ด้วยนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ฝนตก
วันนี้เรามาพักที่ The Sierra Resort นะคะ อาหารทุกอย่างอร่อยมาก อันนี้ไม่ได้อวยนะคะทุกคน คือจริงๆ มาที่นี่คือจบนะคะ มีทั้งอาหาร มีน้ำกาแฟ มีจุดชมวิวที่สวยมาก ส่วนใครจะมาช่วงฤดูหนาวนะคะ แนะนำให้โทรจองก่อนเด้อ เดี๋ยวเอจะขึ้นหน้าเพจและเบอร์ติดต่อให้นะคะ แต่ใครอยากมาชมสวนสตรอเบอรี่ก็แนะนำมาเดือนมกรากุมภานะคะ มันจะสวยมาก ตื่นเช้ามาบรรยากาศมันก็สดชื่นแบบนี้เลย แต่วันที่เอมามันเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ เมฆหมอกมันก็จะกระจายแบบนี้เลยนะคะ แต่ก็สวยเหมือนเดิมนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย